น้องเอาอะไรมาให้พี่ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็ในการเก็บตกจากวันเสาร์เมามีมนะครับซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงเนี่ยไปน้องดีมาลส์ เห็นแค่ตามแนวผมก็รู้แล้ว เพลงเมื่อคุณ ไม่เข้าเรียนในภาษาอังกฤษวิชาภาษาอังกฤษ
Before find a new guy, you come to try, try, but
Then go out the door มีลน not touch my cock no more <laughs> แล้วก็ไปกูลองได้ไหมเนี่ยแล้วที่ซิงเกิลกายดูที่ได้บายบายทุกในไอ้ก็ cry cry ถ้าจำไม่ผิดชื่อโกไคคายใช่ปะ ผมควรไปต่อหรือโอเค ลิขสิทธิ์หรือเปล่าวะ
Our love is ending.
โอเค
You see me last time.
ถ้าลิก็คงไม่ได้เอาลงนะครับ
Before find a new guy, you come to try, try, but me then go out the door.
น่าจะ channel นี้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเพลงที่ผม ได้ฟังไปตะกี้นี่มันจะโดนหรือเปล่า ต่อ โกชิปไม
เต้ยโศกเต้ยโศกให้เนี่ย เต้ยโศกเต้ยโศกให้เนี่ย
เต้ยชิปกูโกเต้ยโศกซะแล้วโกเต้ย โกชิปกูเต้ยโศกซะแล้วเต้ยชิปกันเลยทีเดียว <laughs> คิดชื่อไม่ออกพี่จำได้ไหมครับฮะจำได้แหละ เหน็บหนาวสวงใน ผัดพัดฮือฮือปุยปุย ผมควรไป <laughs> ผิดรายการแล้วเนี่ย ไม่น่าจะยากนะอันนี้แปลเพลง แปลภาษาแปลเพลงกัน น่าจะอีนี่แหละอันแรกเลยมั้งตั้งแต่ผมยังไม่ใส่แว่นนะ7 ปีที่แล้ว
คืนนี้ข้าเปลี่ยวใจนะครับคืนนี้ฉันเหงา สวงเหน็บหนาวใน
ผัดพัดฮือฮือปุย
ผัดพัดฮือฮือปุยปุยนะ โอ้ my god
โอเค แม่ถึงขั้นที่ว่าน้องถามพี่จำได้ไหมแล้วผมต้องเปิดมาดูใช่ไหมเนี่ย ดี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 ต้องเหน็บหนาวใน พัดพัด <laughs> ปุยปุยแพ้เสียงในหัว แฮชแท็กคน YouTube ที่ชอบวางข้าวไว้ข้างตัว แล้วเข้ากันเฉยด้วยนะ
Nothing beats a Jet2 holiday.
น้องเตะไหมอ่ะน้อง
You can save £50 per person.
ไอ้
That's £200 off for a family of four.
ทำไมเพลงนี้มันมาบ่อยจังวะช่วงนี้เพลงมาโคตรบ่อยเลยถ้าจะไม่ผิดมันเพลงโฆษณา สายการบินหรือเปล่าวะเด็กมันหน้ามึนเนี่ยแสดงว่า แบบนี้ที่บ้านเคยมีคนทำกับมันเนี่ยแล้วมันก็มาทำกับคนอื่น ผมรู้น้องปังปอนมาแม่
เก่งมาก ถ้างั้นคุณแม่ของลิเทลคุงเนี่ยสวมเสื้อผ้าแบบไหนอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
ก็แบบชุดสีแดงแบบฟูฟ่องหน่อย
แล้วคุณแม่ผมยาวไหม
ๆ ยาวประมาณพี่สาว
เก่งมากเลยนะคะเนี่ยแค่แป๊บ
โอเคผมรู้
คือสำหรับตัวหนูเองอ่ะ
ผมไม่เล่นแล้วกัน น้องเอาอะไรมาให้พี่ Zhevass ดู POV งานที่อาจารย์คาดหวัง อย่าบอกว่าอาแมนอีกนะ งานที่เราทำได้ มันก็ไม่แปลกเนี่ย ถ้าเป็นสมัยผมนี่เรื่องผิดพลาดแค่นี้มันปกติ หรือว่าเขาตั้งใจวะคนที่เคยดูมาเท่านั้น จะรู้ตอน3เอียงสิแต่ละมีมเนี่ย
Slippery little bastard! Making the mother of all omelets here, Jack. Can't fret over every egg.
แป๊บนะ แป๊บ มันมีมากกว่านี้ ผมจะหาเจอไหมก่อน โอเคผมเจอมีอะไรของตัวเองก็ไม่รู้เพียบเลยเนี่ยไม่น่าจะเจอแล้วเนี่ยเพราะเก่ามาก มันเป็นแบบนี้นะ ตอนสุดท้ายก็เป็นชื่อผมเนี่ยแล้วหน้าผมแม่งปั่นๆออกมาเต็มเลย zhevass.exe เหรอถ้าจะไม่ผิดน่าจะใช่นะ .exe แล้วอย่างเยอะ ซึ่ง บางอันผมก็ไม่ได้เป็นคนลงนะ <laughs> คนอื่นเป็นคนเอาไปลงอ่ะ พอเถอะไหลนานแล้วนี่ครับไหลนานแล้วกลับมาคืน น้องเทพฟิล์ม VR Chat Fire Force ดูคนเสื้อส้ม โอเคเจ๊ คนเสื้อส้มแกจุดไฟต่อเรื่อยๆ แล้วก็ให้ปิดอ๋อ ผมว่าเขาน่าจะสอนว่าให้ใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ให้ปิดวาล์วมันเอา น่าจะแบบนั้นนะ ไม่งั้นเจ๊แกไม่เอาไฟไปจุดจุดรัวๆขนาดนี้หรอก ส่งครั้งพี่กิ๊กกี้กี้ล่าสเวสเวอู อีหยังวะ นี่แหละแม่ ลินให้เยอะๆแล้ว เดี๋ยวนะ เหมือนที่ผมคิด แต่ผมคิดตอนแรกก็คือเขามีอยู่ก้นแก้วอยู่แล้ว แต่ที่ไหนไม่ใช่ เขามาเติมทีหลัง <laughs> ใช่แบบนี้แหละ น้องซาโร่ทันไหมคะคลิป AI สู่วัด
สองคนที่มีผิวหีเขียว ปรากฏขึ้นอย่างลึกลับ ในหมู่บ้านในอังกฤษในปี 1220 เด็กชายและเด็กหญิงพูดภาษาหนึ่ง ไม่ทราบทั้งหมด และใส่เสื้อผ้าแปลกมาก พวกเขาดูสับสน และชาวบ้านในหมู่บ้านก็เสนออาหารให้พวกเขา แต่เด็กๆสามารถกินถั่วเขียวได้เท่านั้น เด็กคนหนึ่งป่วยและเสียชีวิตในที่สุด แต่หญิงสาวรอดชีวิตมาได้ และค่อยๆเรียนรู้ภาษาอังกฤษ อธิบายว่าพวกเขามาจากเมืองหีเขียวที่ไม่มีแสงแดด เรียกว่าดินแดนแห่งเซนต์มาร์ติน แต่สถานที่นี้ไม่มีอยู่จริง และความลึกลับของผิวสีเขียวก็ยังเป็นปริศนาต่อไป แล้วคุณคิดว่าเด็กพวกนี้มาจากที่ไหน ฉันมองว่าคุณจะไม่เอาสีเขียวมาทาตัวเองให้กลายเป็นเดอะฮัลค์
โอเคนะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมส่งครั้งแรกครับ 10 ตัวละครสุดโง่อันดับหนึ่ง วิดีโอเกม logic นะครับ ผมน่าจะเคยทำไปแล้วนะ แล้วลงในเพจด้วย แล้วแม่งนานมากแล้วด้วย ไม่รู้จะเปิดเจอไหมเนี่ย ผมควรไป ต่อแล้วกันต่อแล้วกัน วิดีโอเกม logic นะครับ อันนี้ก็คือโดนซับซีโร่แช่แข็ง แต่ก็แข็งกลางอากาศ อันนี้Call of Duty sniper เฉาะหัวคนได้นะครับ แต่ยิงกระจกสองนัดถึงจะแตก เออ มีน้องบางคนบอกบางทีก็สี่นัด เจ้าพ่อนะครับ แห่ง GTA Vice City Vice City ว่ายน้ำไม่เป็น ปืนเข้ากระบาล เอาไม้แงะลูกปืนจาก <laughs> Far Cry Far Cry Master Chief นะครับ ต่อยรถถังปลิวอะแต่ปืนพกแม่งยิงแล้วดีด ร้านขายฮอทดอกที่จริงใจที่สุดนะครับ เห็นเราวิ่งฆ่าตำรวจอยู่ แต่ก็ยังขายฮอทดอกให้เรา เทพเจ้านะครับที่ล้างบาง เทพเจ้าเกือบหมด บางตัวก็ด้วยมือเปล่านะครับ แต่เปิดประตูไม่ได้ อันนี้มีผมนี่ <laughs> ประตูล็อกต้องหาทางเข้า อันนี้กบกระโดดลงน้ำตาย เมื่อของหิวเลือดหมดนี่ครับ Stimpak ก็เลยแดกอาหารกระป๋อง60กระป๋องแจน <laughs> เอาก็มันเพิ่มเลือดได้ไหม อันนี้คือเวลน้อยๆนี่ครับไม่ได้ใส่เกราะพอเวลสูงใส่เกราะปั๊บ logic game แฟนตาซีอีกสักหลายๆอันไม่พูดอีกสักอันละ ครั้งแรกครับพี่ชีวาว โอเคผมรู้จัก
You said Mission Impossible's trash. I'm not leaving this jet until you say it's the best ever.
อืม
I'm never saying that. I hate Mission Impossible.
อะไรคือตะกี้ผมได้ยินว่า Naked Impossible นะ เท่าที่จำได้นะมี Spider-Man มีDeadpool กับมี Granny น่าจะ Channel จริงเลยหรือเปล่าน่าจะใช่ใช่ไหมดูแป๊บชัดเจนนะครับ Deadpool Granny Spider-Man นี่ Channel จริง Channel จริงครั้งแรกไม่ได้ออกครั้งที่สองต้องมาแล้วพี่ชาย โอเคโอเค
Rev your engine, feel the heat. This is where your heart should beat. Leave your doubts behind you now. I'll show you when and how. Through the night, don't look back. Yeah. Through the night, stay on track.
จะว่าไงดีอะ น่าทึ่งก็น่าทึ่งเนี่ยน่ากลัวก็น่ากลัวไหม แต่ที่รู้ๆเขาต้องบิดเอาไว้ก่อนเนี่ยแล้วก็ค่อยให้หมาเนี่ย เอามือกันเลยทีเดียว <laughs> เอาเท้าเนี่ยไปทับไว้ครั้งที่สองครับ ผมดูพี่มานานจะเรียกชื่อนี้แหละอีอีเอาพี่ชีวาวโอเค แชทเอาเดี๋ยว
Rose Tinkerbell's cousin Taco Bell. It takes 19 years to walk past K. There's a reason why they invented.
น่าจะโดนโรสรัวๆเงี้ยโดนปิ้งรัวๆเลยเนี่ยอันสุดท้ายละ รอบเก็บตกครับพี่ผักชีโรยหน้าวันพุธหลุดทุกมีม อีหยังวะ ผมว่าไม่น่าใช่วะ น่าจะ อีกสักอันปัญญาและทางออก วันศุกร์ผมขอให้พี่ดู Urban Spook ตอน Hell ครับพี่ อย่าบอกว่าสปอยนะ โอเค น่าจะรวมพวก Analog Horror นะครับ เพราะฉะนั้น สุดท้ายจริงแล้ว สุดท้ายจริงแล้ว
Thunderbolts! Magic Molester!
ไม่ใช่ molester เอาไม่ออก
Thunderbolts!
เฮ้ย ภาษามันแปลกๆนะ โอเค มันน่าจะจับคำสุดท้ายได้ คาถาตะกี้นะครับ สเปลตะกี้คือ Thunderbolt แล้วก็จะเป็นจับท่อนสุดท้ายได้ ท่อนสุดท้ายคล้ายๆ Thunderbolt อยากกลับไปเล่นอยู่นะ แต่ไม่มีคนดู <laughs> ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมมารับฟังมา ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้า บาย สวัสดีครับ เย้